โอเค สวัสดีผมนะครับ TONKLA GAMER นะผมซึ่งวันนี้ก็อยู่ในคลิปหัวกะโหลกวอแคลนนะผมซึ่งก็ใน EP ที่ 9 นะผมต่อจาก EP ที่ 8 นะผมซึ่งใน EP ที่ 8 เนี่ยเราได้ทำการรับไปนะผมแต่ใน EP ที่ 9 เราจะบุกฝั่งเขาบ้างนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
Okay, let's go.
ทำไงดีพี่บิง อุ้ยระเบิด เจ็บเลย กลางตัว
Headshot.
อ้าว บีมันแตกแล้วตัวหนึ่งนะ เอาไงดีเอาไงดีครับเอาไงดีครับทำบีได้ไปทีบีไหม
โอ้โหเคาน์เตอร์เอทนายนะ โดนไปสามสี่นัดอะ
เคาน์เตอร์เอสไน โอ้โหทางขวาเลย ขวาเลยนั่นแหละสวยเข้าบีได้แล้วนะ วางเลยวางเลยวางเลย
โอ้ยกลาง
กลางตัวแล้ว บ้านมันตัวหนึ่งทางซ้ายอ่ะ
Bomb has been planted.
พี่ปิงซ้ายตัวหนึ่งนะ
กลางกลาง
โอ้โหสไน
โอ้โหทนาย
ดูบ้านมันหน่อย
สวย ตลาดมาตลาดมา
โอ้
ตลาดกระโดดมาแล้วเมื่อกี้
ปราสาท
ทำไมโหดจังวะ
เฮ้ย
เปิดมาโค้งก่อนนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าตัวเราบางไงพี่มันออกเปลี่ยนฉายาหรือเปล่า
Bomb defused.
เออ
นัดเดียวคือเราจอดอยู่แล้วอะนัดเดียวอะ
Mission fail. Okay, let's go.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
พี่ลองยิงทะลุด้านขวาดูดิเอ้ยซ้าย
Headshot.
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
เคาน์เตอร์เอมี
มีตัวนึงมีตัวนึง
ขวามือ โดนระเบิดเจ็บแล้ว เอ้าสะบัด
โอ้โหหน้าเด้งมาบ้านเราตัวหนึ่งนะ
หายเลย โอเค
บันไดละ
โห
Chain headshot.
ปืนที่อะไรเนี่ย
นี่สไน
กลางกลางลงกลางแล้ว สวย กลางมุมเปิดนะ
Bomb
เฮ้ย
โอเค
has been planted.
เกิดมัน
เห็นอะไรแล้วเกิดมันหนีแล้ว อย่างนี้ก่ะพี่ดูหลังไว้เดี๋ยวผมดูหน้าให้
เตรียมดูนั่นนะ
โอเค เข้าเอไปแล้วเข้าเอไปแล้ว ปล่อยมันปล่อยมัน
ปิดวาง
<laughs> ชนะแล้ว
Okay, let's go.
โอ้ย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 โอ้โห
โอ้ยเฮีย
โดนตั้งหลายนัดเลย
จากตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ น่าจะเป็นกล่องมากกว่าไอ้กล่องถังอ่ะ มีตัวหนึ่งนะครับ
อยู่หลังอยู่ตรง กลางมีตัวหนึ่งหลังกระจกอ่ะ
ดันมาแล้วบันไดเอมาแล้ว
โอ้โห
อื้อหือสไน
ไอ้เชี่ยนี่แม่งเอ้ย วนหลายรอบแล้ว
อยู่นั่นน่ะตรงที่วางอ่ะตัวนึง
ยังไม่โดนตลอดเลยอะไรวะ แม่งเอ้ยอย่ากูผิวนะมึง นั่น โอ้โห นี่ถ้าเกิดสมัครใหม่เขาแจกคิดแจกอักนะมึง
ใจ อย่าเล่นสไนว่ะ
All right, let's move out.
<laughs> อย่าเล่นทำไมวะ โอ้ย แม่งเอ้ยโดดลงมาโดนระเบิดอีก
โอ้โห โหเหี้ยไม่ตายวะ
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย โอ้โห
อยู่ไหน
เอเอ
เอประตู
เอ้ย ไอ้เช่นนี่มึงต้องเอากูสักดอกหนึ่งอ่ะ
Headshot.
นี่อ่ะต้องเข้ารอบสักดอกหนึ่งบอกแล้ว ไปกลางนี่เหมือนกัน ไหนทนายอยู่ไหนนะทนายอยู่กลางปะ
เอ
ข้างในเอ
น่าจะว่าสองไกลเลยอ่ะ
กลางกลาง
โอ้โห
ไปมันกลับมาพี่กลับมาดีกว่า เพราะว่าไอ้นี่จะขึ้นแล้วไอ้กลางมันจะขึ้นแล้ว
ข้างในเอ
เจ็บมากนะผม อุ้ยโอ้โห
Bomb has been planted.
โหแต่แล้วเจ็บทุกตัว
13
โอ้โห13 12 8
โอ้โห 13 8 12
Bomb defused.
บ้าจริง
ตัวละนัด
ตัวละนัดล่วงหมดอ่ะจริง
Mission fail. All right, let's move out.
เฮ้ยเราจะแพ้หรือ
เฮ้ย ใครหยิบสไนด์มา
ไม่มีนะฝั่งเราไม่มีนะเฮ้ยเอ้ยใครเอาสันในมาวะ
ระเบิด หนีดิ
ยิงก็ตายไม่นั่นอ่ะ
โอ้ไม่ตายจบละ
จบดิทางในมันไม่มีฉายาของเราอ่ะ เอากูเปล่ากูเปล่าตัวเดิมมันมาเปล่า
ตก
ขวาขวายิงขวาก่อน
ได้แล้วระยะ19 องศา สวย
กล้องตัวนึง เต้นมีตัวหนึ่งเต้นมีตัวหนึ่ง
กล่องใช่ปะ
วิ่งกลับบ้านแล้ววิ่งกลับบ้านแล้ว โอ้โห
เฮ้ย
หันกลับมาเม็ดเดียว
ไหน
อยู่ไอ้กล่องบ้านมันอ่ะวางบีก็ได้นะ
วางเอเลยวางเอเลยเอตายหมดแล้ว
ไปวางเอก็ได้วางเอเลย เต้นซ้ายมึงเต้น
ดูได้ปะ
ดูได้ดูได้ มาแล้วเต้นมาแล้วเต้นเต้นเต้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว สวย โอ้ยเรายังไม่ยอมแพ้นะผม สู้ต่อไป
All right, let's move out.
เฮ้ยใครวะ โอ้
นิ่งเลย กลางประตูไม่เล่นเลยวะ
แม่งรู้มุมกูแล้วจบแล้ว
<laughs> เฮ้ย
โอ้โหยิงทะลุไม่โดนกูอีก
ไอ้สัตว์ <laughs>
โคตรสวย
กันศาสตร์ตัวหนึ่งนะ นี่
เฮ้ย เอมีไนเติ้ลข้างใน
ตอนนี้เราได้เปรียบนะเพราะกลางมันแตกไปแล้วแล้วก็บีมันตายแล้ว
บีมีอีกตัวนะ
โอ้ย ขวาขวาหันขวายิงเลย
ขวาไหนเติ้ล
ดูเลือดกูด้วยเติ้ล
เอาเฮ้ยมาทางขวา เฮ้ยโอ้โห
อยู่ไหน
เมื่อกี้น่ะ
เข้ากลางไปแล้ว
ไอ้หลังรถอ่ะ มันออกมาจากนี้ยิงผม มีตัวหนึ่งนะที่รถถังเลยเมื่อกี้มันยิงผมนั่นไง
โอ้โหไอ้ซ้าย
ไม่น่าเลยจุกรู
ถ้ากูมีโยกนะ
<laughs>
แม่งเดินโคตรหน่วงเลย
สับไวเดียว
Okay, let's go.
เอาจริงๆนะไอ้ดอกราชพฤกษ์ยิงเยอะที่สุดเลยทีมมันอ่ะคนอื่นไม่ค่อยยิงนะ
เบิด
เราต้องชนะมัน
อยู่ตรงกระจกตัวหนึ่งอ่ะ
ระเบิด
ตรงกลางอ่ะ
โหระเบิดโคตรแม่น
โอ้โหแม่นจริง ต้นสายต้นสาย
โอ้โห
ต้นยิงนี่กูช่วยอยู่โหย
กลางเจ็บมากกลางเจ็บมากตัวนึง
บ้าจริง
ทนายมันเจ็บตรงกลาง แม่งเอาคิดว่าไถก็ตายหาทุกคนแล้วดูเลือด
จริง
สุดท้ายอยู่เอ
วางบีเลย
ตัวท้ายอยู่ไหนอะ
อยู่เอล่าสุด
อยู่เออยู่เอ
บ้าบี
อ้าว
Triple kill.
บอกล่าสุด
โอ้ย <laughs> มึงบอกอยู่เอกูกำลังกดซูมออกพอดีไอ้สัตว์
Okay, let's go.
ไอห้องบีเยอะนะ
ดันมา
เขาดันพี่เขาดันเขาชาร์จเขาชาร์จ
ดันมาขวา
เต้นมาเต้นมา เต้นไอ้สัตว์กูเล่นเอง
ขอโทษ
กลางโดนไปสองนัด
โอ้ย
หน้าอกวูเลยวะ
มาแล้วเต้นมาแล้วเต้นเต้นมาแล้วเต้น
ระเบิด
ช่วยยิงเต้น
ระเบิดมันน่าจะระเบิดเร็ว
เออ
เต้นเต้นมีนะคิดคู่นะเว้ย
ลงปุ๊บระเบิดเลย
ๆขวาพี่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
สวยเต้น ได้เปรียบแล้วเว้ย ตอนนี้บีมันตาย2ตัวนะพี่
โอ้โหโดนสไนไปนัดหนึ่ง
สวย
เราเข้าไปสำรวจไหม
ไม่เต้นเราเสี่ยงไปเพื่อนดีกว่า เราตัวบางแล้วเลือดเราน้อยแล้ว
โลเวอร์มี
หนึ่งมันเอาโอเอมาไถก็จบแล้ว
เอาเอียดอยู่ทางซ้ายเลยเต้นซ้ายซ้ายเลยหน้าบ้านเราอ่ะนั่นแหละนั่นแหละซ้ายเลยเต้น
โห
อยู่กองหน้าบ้านเราอ่ะ
โอเควางเอ ดูบีอยู่บีไม่มีนะ
เออมึงรอไว้เดี๋ยวกูเอง
เต้น
เอาอีกสองตัวอยู่กับกู
อยู่ฝั่งเอง2 ตัวเลยกลางตัวหนึ่งหน้ากลางตัว
อยู่ไหนเอเหรอ
โอ้โห
หนึ่ง
ยิงไม่ทัน
Bomb has been planted.
ร่องบีเหรอ
เออ
ไอพี่การตรงบ้านมัน
บ้านมันวิ่งลงไปแล้วใช่ปะ
วิ่งลงแล้ว
โอเคสวย
เฮ้ย
เติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อน
เอ้ยอยู่บ้านเรา
ห้องบีห้องวางอะ
อย่าเต้นมันยิงทะลุได้ไอ้สินเอาดีๆสิน
โอ้ยเหี้ยยุงกัดแขน
สวย เอาเรื่องอ่ะ
Okay, let's go.
เอาเว้ยวิน
โอ้ยังไม่ได้
เอา
ตัดสิน
ปาแฟดรอบๆเลย
ไปไหนอะ
วินตัดสินวินตัดสิน ถ้าแพ้จะชนะผมอยู่ที่วินนี้นะครับจะแพ้แล้วเสมอ
เฮ้ยมันดันมาสไน
ฝั่งเขาแม่งยิงอยู่คนเดียว
เออก็ยิงคนเดียวบอกแล้ว
เอดันมา เอดันมาทางขวา
สไนสไน
เติ้ลยิงไว้ก่อนนะแฮกไปก่อน ตำรวจแป๊บ เจ็บไหมเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมาก
ระเบิดพี่
เจ็บมากเติ้ลเจ็บมากๆ เจ็บแบบสุดๆอะตัวนั้นอะ ขวาอยู่ขวา
อยู่ขวาอยู่ขวา
เออ
โหมีหลายตัว
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ อีกตัวนึงตัว132แต่มันเจ็บแล้ว
ถอยก่อนดีกว่า ตัวสีดำไว้ มันอยู่ตรงเนี้ย
มันเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเติ้ล
เข้าไปยิง
เฮ้ยอยู่บนอยู่บน
โอ้ยออกกลาง
นี่
เอยอยู่ด้านบน อยู่บนกล่องอ่ะ
แล้วมึงแวบไปแล้วยิงทะลุผ่านไอ้นี่
สวย มันเจ็บ2ตัวนะฝั่งไอ้ฝั่งเบียร์
เอมันอยู่บนกล่องเนี่ยบนกล่องตรงเนี้ยเออะ
ต้นล็อกไว้นะ
ตีนซ้าย
อีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บ
เอาอีกตัวอีกตัว สองตัวเลย
เอ้ย กูจะออกก็ไม่ให้กูออกมือ
สองสอง
เฮ้ย2-2
เวลา
เติ้ลทำบีไปเลยเติ้ลทำบีไปเลยเดี๋ยวให้พี่กันยิงตรงนี้ไป
วางเลยดู
เติ้ลไปวางนะเติ้ล
ระวังกลางนะ
โอเคสวย
Bomb has been planted.
กลาง
เสียงกลางเสียง
กลางไปเลย
เอาไอ้เหี้ยหลุด
อยู่ในกลาง
เอา
เสียงอยู่ในกลาง
เอาดีพี่
เอาเมาส์หันอยู่
ลงตลาดแล้วโอ้ยเยี่ยนว่าลงตลาด
เอ้ย
นั่นเอาดิ
เออปืน
โคตรเฟี้ยว
ฆ่ามันพี่ฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยทำไมกูยิง
เออถึงเวลา
มันอยู่ทางไหน
ไม่โดน
ชนะแล้วแหละมันวิ่งไม่ทันแล้ว
อยู่ตรงไหน
วิ่งขึ้นบ้าน วิ่งขึ้นบ้านเรา
ขึ้นบ้านเราเติ้ลรอเลยเอามีดเลย ผ่านมาแล้ว
เอามีดดิ
โถ่ แต่กูดักเอามีดฟันหัวเมื่อกี้
Red team win.
ว่าชักพกมายิงซะหรอกเหรอ
กู กลัวฟันไม่ทัน
ครับผมก็จบแล้วสำหรับคลิปวอลแคนหัวกะโหลกใน EP ที่ 9 ของเรานะผมซึ่งก็ผลปรากฏว่าเสมอกันนะผมซึ่งฝั่งเขาบุกได้ 5 ฝั่งเราบุกได้ 5 แล้วก็ในการรับก็คือแบบ 4-4 เท่ากันนะผมโอเคถือว่าเสมอกันไปนะผมสนุกสนานกันไปโอเคผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยวันนี้ก็สวัสดีครับ